วันนี้ป้าสุจะพามาดูบอนสีที่เจ้าของเขาไม่มีเวลาดูเลยนะคะ เขาก็ปล่อยตามยถากรรม แล้วก็แต่อยู่ในตู้นะคะ นี่เลยค่ะ บอนสีลังนี้ ปล่อยให้น้ำแห้งบ้าง ปล่อยให้เขายาวยืดบ้าง ให้แสงได้น้อยบ้าง เขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ยามรักน้ำต้มผักก็ว่าหวานใช่ไหมคะ <laughs> ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ดูแลดูนะคะว่าโอ้โหทรุดโทรมแล้วก็เหมือนแบบจะไม่รอดใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วถ้าเราเอาบูรณะโดยการตัดถึงโคนเลยค่ะ ตัดที่โคนแล้วให้เขาแตกใหม่ ล้างตู้ใหม่เขาก็จะโตได้ค่ะ เพราะว่าบางครั้งเจ้าของเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาดูแลเนาะ แต่ถ้าบูรณะเขาจะกลับมาสวยเหมือนเดิมค่ะ ใครที่เลี้ยงบอนสีและประสบปัญหานี้ป้าสุจะแนะนำว่าให้เอาออกมาตัดนะคะ ตัดถึงโคนเลย แล้วก็ล้างตู้ใหม่เอาไปวางใหม่